แม่แม่เคยได้ยินเพลงเลือดกรุ๊ปบีไหมฮะ แสดงว่าวัยรุ่นนั้นเนี่ย ในฐานะที่โต้เป็นเลือดกรุ๊ปบีจริงๆนะก็เลยเอามาฝากอยากให้บีเหมือนกันใช่ไหมฮะไหนขอเสียงคนเลือดกรุ๊ปบีหน่อยได้ไหมครับ ใครไม่บีก็เนียนๆกรี๊ดไปก่อนก็ได้ ไม่มีใครรู้หรอกใช่ไหม <laughs> สำหรับวันนี้เลือดกรุ๊ปอะไรไม่รู้แต่ว่าเลือดของงานวันนี้มันเป็นสีฟ้า อ่ะ ไม่เสียเวลาเนาะพาสาวๆทุกท่านนะฮะไปฟังเพลงกับเลือดกรุ๊ปบีครับผม เอาหาไม่เจอ พี่เปิ้ลเอากล้องมาถ่ายหรือยังไม่รู้
ฉันนี้มันไม่ดีตรงไหน เธอจึงหายจากกัน แป๊บหนึ่งที่เธอเคยบอกฉัน จนวันนั้นก็ยังไม่อ่าน นานป่านนี้เธอจะเป็นอะไรไปหรือเปล่า เธอบอกแป๊บแต่สุดท้ายก็กลายเป็นว่างเปล่า ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำและไม่เคยสมหวัง และเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าหรือเป็นที่ราศีของดวงดาว เลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้อยู่ใช่ไหม ก็แค่ต้องการให้ใครมาคอยช่วยดูแลความเหงาอาจเป็นเพราะเราเกิดมาดีเดือนประจำต้องโสดอยู่ใช่ไหม หรือเป็นเพราะเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่า ต้องเปลี่ยนเบอร์โทรสักทีหรือเปล่า ขอแค่ฉันมีคนน่ารักหน่อยได้ไหมไม่โสดอีกแล้วได้เปล่า ขอถามได้ไหมผิดอะไร เธอจึงไม่ต้องกา แล้วฉันก็ได้แค่หวัง เธอจะคิดถึงฉันบ้าง นานมานี้เธอจะเป็นอะไรไปหรือเปล่า เธอบอกตามแต่สุดท้ายก็กลายเป็นว่างเปล่า ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำแล้วไม่เคยสมหวัง อาจเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่า หรือเป็นที่ราศีของดวงดาว เลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้อยู่ใช่ไหม ก็แค่ต้องการให้ใครมาคอยช่วยดูแลความเหงา หรือเป็นเพราะเราเกิดมาในเดือนประจำก็โสดอยู่ใช่ไหม หรือเป็นเพราะเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่า ต้องเปลี่ยนเบอร์โทรสักทีหรือเปล่า ขอแค่ฉันมีคนมารักหน่อยได้ไหม ไม่โสดอีกแล้วได้เปล่า เมื่ออยากได้รักก็ให้เขาไปแต่สุดท้ายไม่เคยได้กลับมา รอต่อไปก็เปลืองเวลาต้องเสียน้ำตาไม่เคยได้ใจดีพอไม่พอใจ จะเอาอะไรเธอก็ว่ามาบอกมานะที่เธอต้องการเธอชอบคนแบบไหน ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาทำฉันนั้นก็ทำแต่ทำแล้วไม่เคยสมหวัง หรืออาจเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่า หรือเป็นที่ราศีของดวงดาว เลยทำให้ฉันต้องเหงาอย่างนี้อยู่ใช่ไหม ก็แค่ต้องการให้ใครมาคอยช่วยดูแลความเหงา หรือเป็นเพราะเราเกิดมาในเดือนประจำก็โสดอยู่ใช่ไหม หรือเป็นเพราะเลือดกรุ๊ปบีหรือเปล่า ต้องเปลี่ยนเบอร์โทรสักทีหรือเปล่า ขอแค่ ฉันมีคนน่ารักหน่อยได้ไหม ไม่โสดอีกแล้วได้เปล่า
ขอเสียงสาวๆดังๆสักครั้งได้ไหมครับ ประเดิมเลยเนาะ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณนะครับ แบตตัววางไว้บนโต๊ะครับอยู่ตรงไหนสักถุงหนึ่งอะสักถุงหนึ่งอะตรงไหนไม่รู้ เหมือนมาทำงานด้วยกันเนาะ <laughs> สนุกดี อะไรนะครับ อ๋อไม่แยงครับไม่แยงชอบ จะมีสัก 2-3 ป้ายก็ชอบ happy ไหมครับแม่แม่ ไหนเพลงเมื่อกี้แอบนั่งหงอยเลยนะ ไม่ค่อยได้ฟังละสิ แต่ว่าก็มีเพลงเก่าๆแหละตั้งใจมาให้ก็มีหลายเพลงแล้วก็เพลงต่อไปเนี่ยเป็นเพลง ยุค 80 น่าจะ 80 90 เหมือนกันเป็นเพลงแบบเร็วๆขึ้นมาอีกหน่อยชื่อเพลงฉันทนาที่รักอะครับ ชอบไหมชอบไหม ชอบเพลงเหรอ แม่แอนซื้อลอตเตอรี่มาให้ด้วยเหรอ ขออนุญาตนะครับ เอาจริงนะไม่ชีวิตนี้ เล่นแบบเล่นหวยอ่ะไม่ใช้คำว่าซื้อลอตเตอรี่ดีกว่าเพราะว่าไม่เคยเล่นแบบว่าอย่าง แบบอื่นแบบเนี้ยเคยซื้อก็ไม่เคยถูกไม่เคยมีดวงด้านนี้ดวงต้องเหนื่อยทำงานถึงจะได้เงิน177926สาธุ5ใบ30 ล้าน ถ้าถูกนะ ไม่รับงานสักปีหนึ่ง แต่ว่ามาร้องให้แม่ๆฟังกันส่วนตัวไงล่ะ ใครมันจะไม่รับงานใช่ไหม อะไรนะแม่ แม่อัดได้เลยว่าแต่โต๊ะจะถูกหรือเปล่านะสิแม่ โอ้ชีวิตนี้ถ้าถูก30 ล้านนะโอ้ยหัวใจวายตาย อ่ะ อยากให้สนุกสนุกกันบ้างอยากให้ขยับจังหวะกันตั้งแต่ตอนต้นเลยเพราะว่าจะได้แบบกระตุ้น feel หน่อยใช่ไหมอยากสนุกหรือเปล่าถามงี้ก่อน เสียงแผ่วมากขอเสียงดังๆหน่อยครับ แต่เพลงนี้มันต้องลุกขึ้นเต้นหน่อยอะไรหน่อยเพื่อความสนุกสนาน พี่นะน่ารักและจำได้เพราะว่าพี่เพิ่งมาตามกันได้ไม่นานจำได้ตั้งแต่ที่ห้างเนาะ เมื่อกี้เพลง ชื่อเพลงอะไรนะฉันไม่ใช่นางเอกใช่ไหมมันก็ช้าเนาะมีอะไรกับฉันหรือ พี่แกก็โบก พี่ไม่ฟังกองเลยอ่ะ ใจเอามันเข้าสู้อย่างเดียวเลยอ่ะ ถ้าอยากสนุกไปฟังกันกับฉันทนาที่รักครับ ลุกขึ้นเต้นหน่อยนะ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ ปิดไฟใส่กลอนจะเข้ามุงนอนนึกถึงใบหน้า นั่งเขียนจดหมายแล้วรีบทิ้งไปโรงงานทอผ้า ถึงคนชื่อฉันธนาที่เคยสบตากันเป็นประจำลายมือไม่ดีต้องขอโทษทีเพราะความรู้ต่ำ หากคำพูดใดไม่ถูกหัวใจและไม่ชื่นช่ำ ขอจงยกโทษให้คำที่ผมเพียงคำบอกรักมา หากผิดพลั้งไป อภัยเถิดฉันธนา ผมคนบ้านป่าถ้อยวาจาไม่หวานเกินใจเอาเสียงหน่อยเลย เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ ภาพถ่ายลายเซ็นผมส่งให้เป็นของขวัญปีใหม่ หากคุณเกลียดชังเมื่ออ่านด้านหลังแล้วโยนทิ้งได้ หรือเอาไปฉีกเข้าไฟอย่าเก็บเอาไว้ให้มันบาดตา หากแม่แม่การุณนะก็ส่งรูปคุณไว้ดูแทนหน้า ช่วยเซ็นรูปไปมอบด้วยหัวใจสาวโรงทอผ้า ผมจะเอาไว้บูชามอบความศรัทธา รักจนวายปราณ จะปักหัวใจหัวใจรักคุณนานนา รักสาวโรงงานสาวโรงงานชื่อฉันธนา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย สุดยอด เฮ้ย ภาพถ่ายลายเซ็นผมส่งให้เป็นของขวัญปีใหม่ หากคุณเกลียดชังเมื่ออ่านด้านหลังแล้วโยนทิ้งได้ หรือเอาไปฉีกเผาไฟอย่าเก็บเอาไว้ให้มันบาดตา หากคุณการุณก็ส่งรูปคุณไว้ดูแทนหน้า ช่วยเซ็นรูปไป ว่ามอบหัวใจสาวโรงทอผ้า ผมจะเอาไว้บูชามอบความศรัทธา รักจนวายปราณ จะปักหัวใจหัวใจรักคุณนานนา รักสาวโรงงานสาวโรงงานชื่อฉันธนา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้เฮ้ อาจจะเห็นว่า แม่ผมทำอยู่นี้ อาจจะเหมือนเต้นแต่จริงๆคือกายภาพอยู่นะฮะ เพราะถ้าเต้นแรงเนี่ยอาจจะต้องผ่าตัดหลังอีกรอบหนึ่งนะครับ อะไรนะครับ กะไม่เหลือแรงไว้ทำอย่างอื่นเลยเหรอ อันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มในช่วงแรกโอ้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับพี่เจี๊ยบ ขอบคุณครับ แม่แม่จ๋า เห็นหมีไหม แสดงข้างหน้านี้ดีไม่เห็นแต่เมื่อกี้ได้ยินฝั่งนู้นตะโกนลั่นเลยว่าเห็น ก็อุตส่าห์เริ่มตั้งบ่ายก่อนมาไม่อาบน้ำอาบท่ามาก่อนแล้ว หยอกนะแม่หยอกเนาะหยอกเนาะ น่ารักจังเลยขอบคุณมากครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตฝากหมีของแม่ไว้ก่อนนะครับผม